มาตรา 26 ภายในเขตสำรวจที่ดินตามความในมาตรา 25 ให้ผู้มีสิทธิในที่ดินหรือสิทธิครอบครองซึ่งอยู่ในเขตสำรวจที่ดินมีหน้าที่ อนุ 1 แจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ในที่ดินซึ่งที่ดินตั้งอยู่ ตามผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศกำหนด ตามแบบและวิธีการ ตามกฎกระทรวง ในกรณีเช่นนี้อาจจะให้ผู้อื่นแจ้งแทนก็ได้ อนุ 2 นำหรือจัดให้บุคคลอื่นนำพนักงานเจ้าหน้าที่ไปชี้เขตที่ดิน ซึ่งตนมีสิทธิหรือสิทธิครอบครองอยู่ ในเมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่แจ้งล่วงหน้าเป็นเวลาอันสมควร อนุ 3 ลงชื่อรับรองการสำรวจที่ดินของพนักงานเจ้าหน้าที่ตามความเป็นจริง ในกรณีที่ให้บุคคลอื่นชี้เขตที่ดิน ในกรณีที่ให้ผู้อื่นนำชี้เขตที่ดิน ให้ผู้ซึ่งนำชี้เขตที่ดินลงชื่อรับรองแทน